ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กศนอำเภอหนองโดนนะคะ ก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับน้ำยาล้างจานนะคะ โดยข้าพเจ้านางสาวสสมนรักงามนะคะ เป็นผู้สาธิตค่ะ
การทำน้ำยาล้างจานนะคะ เราอันดับแรกเราก็จะใส่ เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปก่อนนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ นี้มันจะเป็นเนื้อครีมนะคะ เป็นขาวขุ่นๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะคนนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ให้ไปทางเดียวกันก่อนนะคะ ให้เปลี่ยนสี คนให้เป็นเนื้อสีขาวเลยค่ะ นะคะ การคนเนื้อครีม เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ให้เป็นเนื้อขาวแบบนี้เลยนะคะ พอเป็นเนื้อขาวแบบนี้เราก็จะใส่ เอ็น เอ เอส ลงไปอีกนะคะ ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเท เอ็น เอ เอส ลงไปนะคะ เราจะคน เอ็น เอ เอส แล้วก็ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ให้เข้ากันค่ะ พอเราคนส่วนผสมนะคะ เข้ากันดีแล้ว เราก็จะเติม เค ดี ลงไปนะคะ ตรงนี้ เวลาใส่นะคะ เราค่อยๆใส่นะคะ คนไปเรื่อยๆ จนให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆใส่แบบนี้นะคะ จนหมดขวดเลยค่ะ พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเติมน้ำไปนะคะ ประมาณสี่ลิตรค่ะ เวลาใส่น้ำนะคะ เราค่อยๆใส่น้ำไปค่ะ ค่อยๆใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำหมด
ค่ะ คนให้เข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำหอมนะคะ ใส่น้ำหอมลงไปให้หมดแล้วคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำยาล้างจานของเราก็สาธิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ